ท่านผู้ชมฮะมีเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะครับเขาได้โพสต์คลิปวิดีโอจากสมาชิก TikTok ท่านหนึ่งนะครับเป็น คนที่เป็น TikTok ท่านนี้เขาไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับงานทะเบียนราษฎร์ที่ว่าการอำเภอแห่งหนึ่งนะครับแล้วเขาก็ได้โพสต์ให้ดูนะไลฟ์สดให้ดูว่าเขาเป็นคิวที่1นะฮะในเวลา 8:27 น.นะครับใกล้เวลาราชการแล้วแต่ว่านี่ท่านผู้ชมฮะ 8:30 นอันนี้ 8:27 นนะฮะ 8:30 มีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนมาเปิดทีวี
เออ
โอ้โห เห็นไหมฮะ 8:35 นี่เขาโชว์มืด มีคนมารอคิวแล้วฮะ
อืม
แต่ยังไม่มีข้าราชการมาเลยนะฮะ
อืม
นี่ฮะ นี่ให้ดูคิวที่หนึ่งเห็นไหมฮะ โอ้โหแล้วก็บอกว่ารีวิวณอำเภอหนึ่งในประเทศไทย เขาก็มาพาดหัวนะครับบอกว่า ประชาชนมาก่อนจริงๆ
ประชาชนต้องมาก่อน <laughs> มาก่อน
ประชาชนต้องมาก่อน เวลาราชการเนี่ยคือ 8:30 นนะฮะแล้วก็หมดเวลาราชการคือ
เออ
16:30 นแต่พอ 8:30 นปุ๊บคิวที่1ยังไม่ได้เข้าไป ทำการทำงานเลยนะฮะเพราะว่ายังไม่มีพนักงานราชการมายังไม่มีข้าราชการมาเลยสักคนเดียว
อ่า อ่า
ดูสิฮะ ได้เวลาทำงานแล้วอะ
ประชาชนต้องมาก่อน
ประชาชนต้องมาก่อน ต้องมาก่อนข้าราชการ